จากการใช้ชีวิตหรูหราฟุ่มเฟือยท่ามกลางความยากจนของราษฎร พระนางมารีอองตัวเนต พระชายาของพระเจ้าหลุยที่ 16 นำมาซึ่งการปฏิวัติฝรั่งเศสเมื่อปี 1789 และถือเป็นการสิ้นสุดเรื่องราวของราชินีสุดอาภัพองค์นี้ วันนี้มาดามไม่ได้มาเล่าเรื่องประวัติศาสตร์การปฏิวัติฝรั่งเศสนะคะ แต่มาดามจะมาเล่าเรื่องราวและเส้นทางของเครื่องประดับของพระนางมารีอองตัวเนตที่น่าสนใจไม่แพ้กันค่ะ ก่อนจะถูกประหารชีวิตด้วยกิโยตินในปี 1793 ขณะมีพระชนมายุเพียงแค่ 37 พรรษาเท่านั้น พระนางทรงเอาเพชรพลอยสมบัติล้ำค่าทั้งหมดไปฝากไว้กับญาติมิตรที่ออสเตรียบ้านเกิด ด้วยหวังว่าจะได้กลับมาอีกครั้ง แต่สุดท้ายก็ไม่มีโอกาสได้กลับอีกเลย เครื่องเพชรทั้งหมดของพระนางมารีอองตัวเนตถูกส่งต่อกันมาในหมู่ทายาทราชวงศ์จนมาจบที่ราชวงศ์บูบงปามา และในปี 2018 เครื่องเพชรจำนวน 10 ชิ้นได้ถูกนำมาประมูล ซึ่งถือเป็นการเปิดเผยสู่สายตาสาธารณชนครั้งแรกในรอบ 200 ปีเลยทีเดียว ไฮไลท์สำคัญเช่นแหวนประดับเพชรอักษรย่อ MA ซึ่งก็คือชื่อของพระนางเองที่บรรจุปอยผมของพระองค์ไว้ภายใน รวมถึงสุดยอดไฮไลท์ได้แก่ จี้มุกทรงหยดน้ำประดับเพชรวงรี ซึ่งไข่มุกนี้มีความพิเศษ เป็นไข่มุกธรรมชาติที่ไม่ใช่ไข่มุกเลี้ยงเหมือนที่เราเห็นเช่นทุกวันนี้ ถูกประมูลไปในราคาสูงถึง 36 ล้านเหรียญหรือเกือบ 1,200 ล้านบาท นับเป็นการประมูลเครื่องประดับไข่มุกที่มีมูลค่าสูงที่สุดในโลกทันที มากกว่ามูลค่าราคาของเครื่องประดับแต่ละชิ้นที่ประมูลไป แต่มันคือเรื่องราวของประวัติศาสตร์โลก โดยเฉพาะราชินีที่ได้ชื่อว่าอื้อฉาวมากที่สุดพระองค์หนึ่งของโลก พระนางมารีอองตัวเนตค่ะ